ว้าว Incarnate Skill ตัวละครใหม่ขายไม่ต้องปกเหรอเนี่ย ว้าว ให้ตายสิ
絆が壁を砕き、世界が変わる瞬間、僕を見て手を離さないで。
อ่ะเอ็มโอโลโอยครับกล่าวสวัสดีครับทุกคนด้วยนะครับยินดีสุดใจจิวทีวีด้วยนะครับแล้วก็กราบสวัสดีโกติดาซอสอาร์ออนไลน์สเปดิ้งด้วยนะครับผมเนาะก็สำหรับวันนี้นะครับอยู่จ้องจีจีตัวยูบีเองนะครับผมเนาะก็สำหรับ part นี้นะครับผมก็เข้าสู่ part ที่ สิบสี่ แล้วนะครับผมอ่าเรียกได้ว่าหายไปกันนานเลยนะครับผมสำหรับช่วงจีจีตัวยูบีเองนะครับผมเรียกว่าหายไปประมาณหนึ่งเดือนเต็มๆเลยเนาะเรียกได้ว่าทางผมก็แอบคิดถึงช่วงนี้เหมือนกันว่าเมื่อไหร่ว่าที่กูจะได้ทำช่วง จี จี รีวิวตัวสักทีนะครับเพราะว่าช่วงนี้คือโอ้โหอัปเดตคือเงียบมากสำหรับ ยู บี เพราะว่าตัวละครล่าสุดที่มาคือใครนะเป็น Edith ชุดฮาโลวีนนะครับแน่นอนสำหรับ part ที่แล้วทางเราก็ได้ทำการรีวิวตัวละครที่มีชื่อว่า Edith ชุดฮาโลวีนก็ความสามารถค่อนข้างใช้ได้เลยนะครับและที่สำคัญตัวละและที่สำคัญรู้สึกว่า Edith ตัวนี้เป็นตัวสุดท้ายของในช่วงนั้นจริงๆประเด็นคือตอนนี้อยากจะบอกว่ากาชาตอนนี้รู้สึกว่าจะเป็นตู้ของรวมไรธาตุนะครับเรียกว่าโหหายไป ยาวนานมากๆเลยนะครับและล่าสุดนะครับตอนนี้ทาง ยู บี ได้มีการอัปเดตตัวละครใหม่ด้วยนะครับผมซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่าสำหรับตัวละครตัวนี้เป็นตัวแจกฟรีตัวแรกของเกมที่มี Incarnate Skill เป็นของตัวเองแล้วก็ Incarnate Skill ที่แม่งโคตรนานและที่สำคัญเป็นตัวละคร Limited Edition ด้วยนะครับผมเนาะซึ่งสำหรับตัวละครที่เราจะมาทำการรีวิวนี้ผมมีชื่อว่าถ้าผมจะอ่านช้าๆนะผมมีชื่อว่า The World Where I Fought for My Life Kirito เองนะครับผมอ่า ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับตัวละครที่เราจะมาทำการรีวิวนี้ผมมีชื่อว่า The Where อ่าขออภัยครับ The World Where I Fought for My Life Kirito เองนะครับผมเนาะหรือชื่อภาษาไทยครับผมมีชื่อว่าโลกที่ฉันจะต่อสู้เพื่อชีวิตคิริโตะเองนะครับผมเนาะก็เป็นคิริโตะฉลองครบรอบสิบปีนั่นเองนะครับผมเนาะก็ตามหน้าปกที่ท่านผู้ชมได้เห็นเลยนะครับผมเนาะต้องบอกเลยนะครับว่า Incarnate โคตรยาวยาวกว่าตัวละครตัวอื่นนะครับผมเนาะก็เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาทำการรีวิวตัวละครตัวนี้กันนั่นเองนะครับผมเนาะแน่นอนก่อนที่เราจะไปเริ่มคลิปนี้กันครับผมก็สำหรับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ครับผมเนาะก็ช่วยฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนั่นเองนะครับผมเนาะเดี๋ยวเรามาดูหน้าตาเจ้าคิโตะคุงกันก่อนเลยนะครับว่าเป็นยังไงนะครับผมเนาะต้องบอกก่อนเลยนะครับว่า สำหรับคิโตะตัวนี้นะครับเป็นตัวละครแจกฟรีนั่นเองนะครับผมเนาะซึ่งผมก็งงว่าทำไมอยู่ดีเขาเป็นตัวแจกฟรีแต่ก็ดูจากความสามารถและเอาจริงปะมึงแจกดีแล้ว จ <laughs> ริงๆปะมึงอะแจกดีแล้วนะครับแล้วก็อันนี้คือหน้าปกนะครับผมเนาะ อ่ะอันนี้คือ art ร้อยนะครับผมนี่คือ art ร้อย แล้วก็อันนี้คือ art แปดสิบ อ่าแล้วก็ท่านผู้ชมจำที่ผมคลิปตามจำจำที่ผมตอนเปิดคลิปได้ไหมครับว่าถ้าไม่ตายไม่ตรงปกเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปดูนะครับว่า Incarnate เป็นยังไงนะครับแต่ผมยังไม่ spoil แล้วกันเผื่อคนที่ยังไม่รู้แต่ว่าคนที่ดูแล้วก็อย่าเพิ่ง อะไรละกันนะครับผมเนาะแน่นอนสำหรับคิริโตะตัวนี้นะครับผมเนาะเป็นสายดาบคู่ไร้ธาตุนะครับผมเนาะลักษณะการโจมตีเป็นการโจมตีแบบกายภาพมันเองนะครับผมเนาะ skill นะครับมี Charge Assault แล้วก็ Assault Field นั่นเองนะครับผมเนาะโอเคแล้วก็ มีอะไรเพิ่มไหมไม่น่ามีนะครับผมเนาะอ่ะแล้วก็ต่อมาเรื่องนี้คือไม่พูดไม่ได้คือแน่นอนด้วยความที่ว่าคิริโตะตัวนี้เป็นตัวแจกฟรีครับผมก็อย่าลืมไปรับกันด้วยนะครับผมเนาะซึ่งรู้สึกว่าการที่เขาแจกคิริโตะตัวนี้เป็นตัวฟรีเนื่องจากว่ามันเป็นมันเป็นกิจกรรมฉลองครบรอบ Sword Art Online เองนะครับผมเนาะหรือพูดง่ายๆคือไอ้วันที่หกที่ผ่านมาเนี่ยคือเป็นวัน ครบรอบตอนที่คิริโตะติดอยู่ใน ไอ แค นั่นเองนะครับหรือว่าตอนที่โตะติดอยู่ในโลก เอส โอ แหละนะผมเป็นวัน Sword Art Online นะครับ Official รีอ่ารีรีโค้ด Accessory Login Bonus นั่นเองนะครับผมเนาะซึ่งสำหรับของที่แจกนะครับก็มีประมาณกี่วันมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ประมาณ สิบ วันก็ของที่แจกตามนี้นะครับวันที่หนึ่งนะครับแจกตัวละครคิริโตะวันที่สองแจกดาบวันที่สามแจก rune วันที่สี่แจกดาบวันที่ห้าแจก rune วันที่หกแจกดาบวันที่เจ็ดแจก rune นะครับวันที่แปดแจกดาบวันที่เก้าแจก rune แล้วก็วันที่สิบแจกดาบเองนะครับผมเรียกว่าดาบคือแจกครบห้าเล่มเลยนะคือก็คืออัพทีหนึ่งคือได้เวลห้าสิบเลยนะครับส่วน rune เดี๋ยวแน่นอนเดี๋ยวเราจะมีการพูดถึงในคลิปนี้ด้วยนะครับว่า rune เป็นไงแต่ที่แน่อยากจะบอกว่าในการรีวิวนี้ต้องบอกเลยนะครับว่าไม่มี rune นะครับซึ่งส่วนตัว rune เราใส่เป็น rune สามดาวแทนนะครับผมเนาะแน่นอนสำหรับกิจกรรม login bonus นี้นะครับก็ถ้าเกิดอิงตามเวลาไทยก็เริ่มแจกตั้งแต่วันที่หกพฤศจิกาเวลาตีสองบ้านเราจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมนะครับเวลาตีหนึ่งห้าเก้าเองนะครับผมเรียกว่าแจกตั้งแต่วันที่หกพฤศจิกาจนถึงสิ้นปีเลยนะครับเพราะฉะนั้นใครที่ กลัวว่าไม่ได้รับอย่าลืมไป login ด้วยนะครับเพราะเพราะผมเชื่อว่า ตัวนี้น่าจะเป็นตัวละครคิริโตะตัวหนึ่งที่ความสามารถค่อนข้าง โอเคเลยนะครับแล้วก็ Incarnate คือค่อนข้างสวยแต่อาจจะมีการแปะวางก็เหอะแต่ก็ผมรู้สึกว่าค่อนข้างโอเคเลยนะครับผมเนาะแล้วก็ต่อมาอาวุธนะครับนี่ สำหรับอาวุธความสามารถของเจ้าคิริโตะครับผมอันนี้คือชื่อดาบนะครับผมเนาะนี่ ถ้าเกิดท่านผู้ชมดูดาบดีดาบมันมันมันเป็นดาบก๊อปนะ <laughs> ก็อย่าไปซีเรียสละกันนะครับชื่อดาบนะครับนี่ เป็นดาบสีดาวนะครับ Max เอ ที Max เอ ที เค นะครับแปดร้อยหกสิบสี่นะครับ Max เวทนะครับแปดร้อยแล้วก็ Max Critical นะครับสองร้อยหกสิบสี่นะครับความสามารถนะครับบวกโจมตีและ Critical Damage สิบ ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เมื่อเราเอาดาบนี้ไปใส่นะครับแล้วก็ตอนใช้ skill Assault เนี่ยแล้วก็จะบวกโจมตีอีกประมาณ เก้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับผมเนาะเรียกว่าความสามารถคือโอเคเลยที่แน่ตอนนี้ผมรู้สึกว่าผมน่าจะได้ดาบแล้วใช่ไหมนั้นขออนุญาตไปเคลียร์ในคลังอาวุธก่อนสักครู่นะครับ อ่านะครับท่านผู้ชมอันนี้คือผมไปอัพมาแล้วเรียบร้อยนะครับผมเนาะก็อันนี้คือดาบเวลสี่สิบนั่นเองนะครับก็ความสามารถตอนนี้คือจะบวกอ่าโจมตีและคีนะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อ่าจะบวกโจมตีอีก เก้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเราใช้ skill Assault เองนะครับผมเนาะ status ก็ตามนี้เลยนะครับผมเนาะก็อันนี้คือเวลสี่สิบส่วนเวลห้าสิบอันนี้ยังไม่รู้ว่า status เท่าไหร่ซึ่งตามที่ผมบอกนะครับผมจะ รีวิวแค่ skill ส่วนเรื่อง damage ผมจะไม่รีวิวนะครับผมเนาะเพราะเนื่องจากว่าด้วยด้วยความที่ว่าตอนนี้เราอยากรีวิวก่อนเพราะว่าด้วยความด้วยความที่ว่าตัวละครมันมาใหม่เนาะคือคือตอนแรกผมคิดว่าผมกะว่าจะดองรอ rune หรือรอดาบให้มันตันเพื่อที่เราจะได้รู้เราจะได้รู้เราจะได้รู้ damage นะครับว่าเออ damage ไปเท่าไหร่สุดท้ายไปมาผมว่าโอเคผมขอ รีวิวเลยดีกว่านะครับเอาเน้นความสามารถพอส่วน damage ค่อยว่ากันอีกทีนะครับว่า damage จะเท่าไหร่ส่วนด่านที่เราจะไปรีวิวนะผมก็เนาะก็คาดว่าน่าจะเป็นด่าน story เนื่องจากว่าตอนนี้เราเราไม่เราไม่เจอด่านอีเวนท์ที่เป็นไร้ธาตุเลยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตหาด่านที่เป็นด่านไร้ธาตุก่อนละกันนะครับว่าจะเจอด่านไหนนะครับผมเนาะโอเคทางนั้นก็ไป let's go อ่าโอเคทุกผู้ชมตอนนี้ผมก็เจอด่านไร้ธาตุแล้วนะครับผมก็ sub story ที่ที่เราจะเล่นก็จะเป็นด่าน story ของอ่าระหว่างเบอร์กิรี่ปะทะกาเบียลเนาะนะครับก็จะเป็น story ของ Alicization Chapter ที่ สิบเก้า นะครับอยู่ story สิบเก้าส่วนสามนั่นเองนะครับผมเนาะนี่ที่เราจะมาเล่นด่านนี้นั่นเองนะครับผมเนาะเป็นด่านไร้ธาตุนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูเรื่องความสามารถเลยนะครับว่าความสามารถของเจ้าคิริโตะเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับมันจะดีหรือไม่ดีก็เดี๋ยวค่อยว่าอีกทีในท้ายคลิปละกันนะครับผมโอเคทางนั้นก็เราไปรับชมกันเลยนะครับว่าความสามารถจะเป็นไงเนาะนั้นก็ไป let's go โอเคทุกผู้ชมเดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มทำการรีวิวเจ้าคิริโตะฉลองครบรอบสิบปีกันเลยนะครับผมเนาะก็ลักษณะท่ายืนตามนี้เลยครับผมต้องบอกเลยครับนะครับนะครับว่าท่ายืนคือเฮ้ยผมรู้สึกว่ามันแอบเท่ดีนะแล้วก็อันนี้อันนี้คือลักษณะดาบนะครับผมเนาะก็ถ้าดูดาบดีเหมือนดาบเหมือนเหมือนเป็นเครื่องยนต์นะครับผมเนาะก็เรียกว่า คือด้วยความที่ว่าผมเป็นคนที่ชอบชุด เอส โอ เป็นอันดับหนึ่งอยู่แล้วแล้วก็บวกกับใส่ดาบแล้วก็เท่ๆเลยมานี่แล้วก็เอาง่ายๆคือธรรมดาชุด เอส โอ คือธรรมดาชุดคิริโตะคืออันดับหนึ่งคือสุดท้ายก็ ยังไงก็ เอส โอ นะครับก็ถ้ายิงคือเท่ๆเลยนะครับผมเนาะอ่ะก็เดี๋ยวเรามาเริ่มทำการรีวิวเจ้าคิริโตะเลยแล้วกันนะครับว่าความสามารถเป็นไงนะครับก่อนที่อ่ ลิ้นจะพันแล้วก็คลิปจะยาวมากกว่านี้นะครับผมเนาะอ่ะเริ่มตั้งแต่ skill ที่หนึ่งก็คือ skill charge นั่นเองนะครับผมเนาะก็จะเป็นการโจมตีด้วยดาบคู่นะครับรุนแรงเป้าหมายเดี่ยวนั่นเองนะครับแล้วก็ต่อมาจะทำการโจมตีครั้งแบบโจมตีด้วยดาบคู่อ่อนแอกับศัตรูตัวเดิมนะครับและทำความเสียหายอย่างต่อเนื่องนะครับกับศัตรูตัวเดิมอีกครั้งและเพิ่มชาร์จ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เอาง่ายๆความสาเราเอาง่ายความสามารถของ skill charge นี่คือเมื่อเมื่อโตโจมตีใช่ไหมก็คิริโตะจะมีโอกาสโจมตีอีกครั้งก็คือแบบอ่อนแอกับศัตรูตัวเดิมเอาง่ายเอาง่ายยิ่งคิริโตะโจมตีตัวเดิมเนี่ยความเสียหาย จะเพิ่มมากขึ้นประมาณนี้นั่นเองนะครับผมเนาะก็ ความสามารถ skill charge ตามนี้เลยแล้วกันนะครับผมเนาะโอเคท่านั้นก็ไป ฟันนะครับ ปั๊ม โอเคตอนนี้ตอนนี้ความสามารถยังไม่เกิดนะครับมันเขาเขาบอกว่าจ้องโจมตีอีกครั้งหนึ่งนะครับผมเนาะ ต่อมา skill ที่สองครับผมก็คือ skill Assault นั่นเองนะครับผมเนาะก็จะเป็นการโจมตีดาบคู่นะครับอย่าดูแลเป้าหมายเดียวเองนะครับผมเนาะแล้วก็ต่อมาจะสร้างความเสียหายอย่างต่อเนื่องนะครับโคตรรุนแรงนานสาม turn นั่นเองนะครับผมเนาะเอาง่ายๆคือ skill นี้คือมีการสร้างสถานะพิษด้วยเนาะเป็นเวลาสาม turn นั่นเองนะครับผมเนาะก็ลักษณะ skill Assault ตามนี้เลยละกันนะครับเพราะเนื่องจากว่า skill มันไม่ได้มีอะไรมากนอกจากว่าโจมตีอย่างรุนแรงแล้วก็ต่อมาตามด้วยสถานะพิษนั่นเองนะครับผมเนาะโอเคท่านั้นก็ไป let's go Double charge ปุ้ม โอเคลักษณะ skill Assault ก็ตามนี้เลยนะครับผมเนาะ ต่อมา skill ที่สามผมก็คือต่อมา skill ที่สามนะครับก็คือ Assault Field นั่นเองนะครับผมเนาะก็จะเป็นการโจมตีด้วยดาบคู่นะครับเดี๋ยวแรงเป้าหมายเดียวเองนะครับผมเนาะแล้วก็ความสามารถเช่นนี้ก็กลับมาอีกแล้วนะครับทำความเสียหายเพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อมี buff โจมตี สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทำความเสียหายเพิ่มขึ้นอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อมีอ่าขออภัยครับเอาง่ายๆถ้าผมพูดง่ายๆนะ อ่าหลังจากที่จงหลังจากที่คิริโตะโจมตีด้วยดาบคู่อย่างรุนแรงเป้าหมายเดี่ยวใช่ไหมครับก็คือความสามารถเชนเชนนิ่งขับกลับมาก็คือถ้าเกิดว่าเรามีค่า เอ ที เค ตามนี้ก็จะเพิ่มตามนี้นะครับผมแล้วก็มี เอ ที เค สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพิ่ม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มี เอ ที เค สามสิบ หรือมากกว่าเพิ่มอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ต่อมาจะสร้างความเสียหายให้กับศัตรูเพิ่มขึ้นตามจำนวนที่ติดสถานะความเสียหายอย่างต่อเนื่องนะครับสูงสุด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ต่อมาจะทำการเพิ่ม Release Question Field นะครับไลท่าหนึ่งเกตเองนะครับผมเนาะก็ลักษณะ skill Assault Field ก็ตามนี้เลยนะครับผมเนาะโอเคป่ะก็ ปั๊มปั๊มปั๊ม ตุ้มโอเค ก็ตามนี้เลยนะครับผม โอเคท่านผู้ชมไหนๆก็ incarnate ยังไม่ครบแล้วผมขออนุญาตลองความสามารถนี้ได้ดีได้ไหมไอ้ skill charge ที่มันบอกว่ามันจะโจมตีครั้งหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวผมลองดูว่าถ้าเกิดว่าเราโจมตีใส่ตัวเดิมเนี่ยมันจะมีการ full counter อีกรอบหนึ่งไหมอ่ะลองดูลองดูลองดู ดูดิมันจะ full counter ไหม ไม่ full ว่ะ มันเหมือนจะต้องทำความเสียหายให้เรื่อยๆหรือเปล่าถึงจะ full counter ได้แล้วมานี้เปล่า อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะ ก็เอาเป็นว่าตามนี้เลยนะครับผมเนาะ ต่อไปเดี๋ยวได้เวลา Incarnate Skill เลยแล้วกันเนาะ จะได้แบบ ไม่ยาว โอเคครับท่านผู้ชมต่อมาได้เวลา Incarnate Skill แล้วนะครับผมเนาะก็สำหรับชื่อ Incarnate Skill มีชื่อว่า Flashback Star Burst Stream นะครับก็ความสามารถตามนี้ก็คือจะเป็นการโจมตีด้วยดาบคู่เป้าหมายเดียวนะครับแล้วก็ความสามารถเชนี่กามาแย้วนะครับผมเนาะมีโจมตี สิบห้า เพิ่ม สิบห้า มีโจมตี สามสิบ หรือมากกว่าเพิ่มอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็สร้างความเสียหายให้กับศัตรูเพิ่มขึ้นตามจำนวนที่ติดสถานะความเสียหายจะต่อเนื่องนะครับสูงสุด สี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็แล้วก็ต่อมาเพิ่ม damage อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับเมื่อมี field ไร้ธาตุนะครับสาม gauge ขึ้นไปนั่นเองนะครับผมเนาะแล้วก็ต่อมา rune ของคิโตะนะครับก็ตามสไตล์ rune ตัวละคร Limited Edition เนาะก็เพิ่มโจมตี สามเปอร์เซ็นต์ไม่จำกัด turn นะครับแล้วก็ต่อมาเพิ่ม crit damage สิบห้าเปอร์เซ็นต์นาน สอง turn ซึ่ง skill ทำงานต่อเมื่อเจอศัตรูที่เป็นไร้ธาตุเองนะครับผมเนาะแล้วก็ต่อมา Special Skill นะครับ Incarnate Combo and Charge Stack นะครับ Party Skill นะครับเมื่อคิโตะเป็นหัวหน้าทีมนะครับเพิ่มพลังโจมตีกายภาพให้แก่สมาชิกไร้ธาตุทั้งแนวหน้าแนวหลัง ห้าเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะครับแล้วก็ Member Skill นะครับเพิ่มพลังโจมตีกายภาพให้แก่สมาชิกไร้ธาตุนะครับแนวหน้าแนวหลัง หนึ่งเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะครับผมเนาะก็ลักษณะ skill ก็ตามนี้นะครับผมเนาะก็เดี๋ยวเรามาดู Incarnate Skill เลยนะครับว่าจะสวยขนาดไหนตามที่บอกครับ skill ยาวมากและตามที่บอกครับ ตัวละครตัวนี้เป็นตัวละครตัวแรกที่ ขาย Incarnate ไม่ตรงปกเอาง่ายๆคือไม้ตาย skill ไม้ตายของของคิโตะตัวเนี้ยไม่ตรงปกที่โตะทำซึ่งเนี่ยเรามาดูกันเลยนะครับว่ามันจะไม่ตรงปกขนาดไหนนะครับมา สาม สอง หนึ่ง let's go ครับอ่าลืมบอกว่า Incarnate เราใช้ไป Incarnate คูณสองนะโอเคไป go
行くわよ。
思い出はいつだってここにある。俺に力を貸してくれ。
君は私が守る。お兄ちゃん、頑張ってよ。あんたには負けられないからね。
さあ、行こう。
おかえりなさい、キリト。
この命をつないでいくんだ。
เป็นไงบ้างครับท่านผู้ชมเป็นไง Incarnate สวยไหมคือผมบอกเลย Incarnate คือตัวนี้คือผมบอกเลยสิ่งแรกเลยหนึ่งขายไม่ตรงปกสองไม่ตายนานและสวยมากถึงแม้อาจจะมีการตัดแปะก็คือแต่ว่าโดยรวมถึงว่าค่อนข้างผมค่อนข้างผมผมผมรู้สึกชอบ Incarnate ตัวนี้นะคือมันทำดีมันทำได้เว้ยแต่มันไม่ทำก็ตามนี้นะครับผมเนาะแล้วก็ต่อมาได้เวลา Special Partner แล้วนะครับนั้นขอเวลาสักครู่ก่อนแล้วกันนะครับว่าจะเป็นใครนะ โอเค ต่อมาได้เวลา Special Partner แล้วนะผมก็สำหรับคิริโตะครบรอบ สิบ ปี ตัวละครที่สามารถ Special Partner ได้ไม่ใช่ใครที่ไหนคืออาซึนะจังนั่นเองนะครับผมเนาะแน่นอนสำหรับอาซึนะจังไม่ต้องไม่จำเป็นต้องเป็นลายท่าเสมอไปเราสามารถใช้ร่างไหน หรือท่าไหนก็ได้ที่มีชื่อว่าอาซึนะจังนั่นเองนะครับก็เดี๋ยวเรามาดู Special Partner เลยนะครับว่าความสามารถเป็นไงเนาะนั่นก็ไป let's go
ええ、続くわ。
โอเค Active Link เหมือนเดิม โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็ทางเรารีวิวเสร็จแล้วนะครับผมสำหรับคิริโตะฉลองครบรอบ สิบ ปีนั่นเองนะครับผมเป็นไงบ้างครับถ้าไม่ตายกับ skill ต้องบอกเลยนะครับว่าความสามารถคือเฮ้ยค่อนข้างใช้ได้อยู่นะครับผมเนาะมีสถานะพลิกด้วยนะครับแล้วก็มีการนับ damage ด้วยก็ถือว่าค่อนข้างโอเค แล้วก็ดาบที่ต้องบอกเลยว่าคือทุกสิ่งทุกอย่างที่คือแบบนี่มึงคือตัวละคร Limited Edition ซึ่งแน่นอนครับทางทีมงานเขาก็บอกอยู่อยู่แล้วว่าตัวละครตัวนี้คือเขาออกแบบมาเป็นตัวละคร Limited Edition อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นใครที่อ่าเลิกเล่นอยู่นะครับ อยากจะมารับตัวฟรีก็มารับกันได้นะครับผมเนาะก็รับได้จนตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมเลยนะครับ แล้วก็ต่อมาเรื่องคลาสสำหรับคิริโตะตัวนี้นะครับ ก็เรื่องคลาสผมขอเอาแบบไม่เวอร์เกินไปละกันนะครับ ก็สำหรับคิริโตะตัวนี้ผมให้ครับประมาณ Double S ละกันนะครับผมเพราะเนื่องจากว่า damage เมื่อกี้นะอันอันนี้ผมบอกนะ คือด้วยความที่ว่าผมลองตี เชี่ยผมตีบอสเวลร้อยสิบอะท่านผู้ชมได้แสนหนึ่งอะ <laughs> เออผมตีบอสเวลร้อยสิบอะได้แสนหนึ่งแล้วแล้วแล้วด้วยความที่ว่าผมอัพคิริโตะตัวเนี้ยเป็นเวลร้อยสิบแล้วก็อ่า rune ยังไม่ได้ใส่ใช่ไหมแล้วก็มีแค่อาวุธสี่สิบผมตีได้ประมาณแสนหนึ่งอะท่านผู้ชม นี่แค่เวลร้อยสิบแบบบวกบวกกับไม่มี rune นะ แต่แค่มีอาวุธสี่ดาวอะ เออ แล้วก็ใส่ใส่ชุดโต จี จี โอ อะ damage หนึ่งแสนอะก็ถือว่า เฮ้ย มันแรงอยู่นะ เออ มันแรงอยู่นะ คือ <laughs> คือแบบเฮียคือมันแรงมากเลยนะครับผมเนาะอ่ะโอเค ก็นั้นก็ขอตัวจบคลิปเท่านี้นะครับ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็ผมก็ช่วยฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้ท่านผู้ชมคงจะ ชอบและหวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อคนที่กำลังจะถามว่าตัวนี้มันดีไหมนะครับ โอเคท่านั้นก็ไปละ see you again next time goodbye ไปละ see you ครับ